สวัสดี FC พี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ป.ปลาจะมาพูดถึงแล้วก็ประกาศรับซื้อเหรียญนี้ฮะ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา 5 บาท ครบ 75 ปีของการลูกเสือโลก วาระที่ 10 วาระนี้อยู่เรียงอยู่ที่วาระที่ 10 ท่านผู้ชมฮะ ใครที่มีฮะใส่ใจดูเลย เดี๋ยวป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อให้ แล้วก็คาดว่าราคาน่าจะสูงพอประมาณท่านผู้ชมฮะ เนาะสำหรับเหรียญครบ 75 ปีของการลูกเสือโลกเป็นเหรียญที่ ถือว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมในวงการนักสะสมเลยณปัจจุบันวันนี้ก็มีนักสะสมหลายคนหลายท่านถามหาแล้วก็ ไลน์เข้ามาขอจองกับน้องแอดมินบอกว่าถ้าคุณป.ปลามีเหรียญครบ 75 ปีของการลูกเสือโลก ชนิดราคา 5 บาทก่อนเนี่ย ก็ขอจองไว้ก่อนได้ไหมอะไรประมาณนั้นก็มีข้อมูลมานานละ วันนี้ป.ปลาก็เลยมาประกาศรับซื้อให้ย้อนรอยถอยหลังกลับไปรับซื้อกันท่านผู้ชมฮะหลังจากที่เราห่างเหินกันไปนานสำหรับเหรียญเด็ดวาระที่ระลึกชนิดราคาต่างๆวันนี้เราหยิบยกเหรียญ5 บาทที่ระลึกครบ 75 ปีของการลูกเสือโลก วาระที่ 10 มาพูดแล้วก็ประกาศรับซื้อกัน ท่านผู้ชมฮะเหรียญครบ 75 ปีของการลูกเสือโลก ด้านหน้ากลางเหรียญ เรามาดูข้อมูลกันสักเล็กน้อยท่านผู้ชมฮะเราเป็นประชาชนชาวไทยเนาะ ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ ไปทางเบื้องซ้าย ทรงเครื่องแบบพระประมุขคณะลูกเสือโลกแห่งชาติ ชิดวงขอบเหรียญด้านซ้ายท่านผู้ชมฮะมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 ด้านขวามีข้อความ ว่าประเทศไทย ส่วนด้านล่างนั้น มีข้อความว่า องค์พระประมุขคณะลูกเสือโลกแห่งชาติ เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ถือว่าผลิตออกมาน้อยผลิตออกมาน้อยมากเลยถ้าเปรียบเทียบกับวาระอื่นๆ เอาละท่านผู้ชมฮะเรามาดูด้านหลังของเหรียญกันสักนิดหนึ่งเนาะด้านหลังฮะท่านผู้ชมกลางเหรียญมีสัญลักษณ์ ของงานฉลองครบ 75 ปีของการลูกเสือโลก ด้านซ้ายมีเลขบอกราคาส่วนด้านขวามีคำว่าบาท ใต้สัญลักษณ์มีเลขบอกปีพุทธศักราช ก็คือปีพุทธศักราช 2525 ก็ถือว่าผ่านมาหลายปีท่านผู้ชมเนาะปีนี้ 66 ใช่ไหมก็ 40 กว่าปีเล็กน้อยๆ <laughs> ชิดวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า ที่ระลึก ครบ 75 ปีของการลูกเสือโลก ส่วนด้านล่างนั้น มีข้อความบอกเกี่ยวกับงานลูกเสือโลกท่านผู้ชมฮะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเหรียญนี้ ราวสัก 30 มิลลิเมตร ส่วนน้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณราวสัก 12 กรัมประมาณนั้นเนาะ บวกลบก็ขึ้นอยู่กับเหรียญที่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะสำหรับน้ำหนัก ส่วนวันที่ประกาศใช้ท่านผู้ชมฮะเป็นวันที่ 29 เดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2525 ป๋าบอกเลยว่า จำนวนการผลิต 206,000 เหรียญถือว่า เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาจะอยู่ในเกณฑ์ของคำว่าน้อยท่านผู้ชมฮะจำนวนน้อยนะ 200,000 กว่าเหรียญเนี่ยเพราะปัจจุบันนี้เราซื้อขายเหรียญกันนี้ก็ขนาดหลัก 10 ล้าน 3 ล้าน 4 ล้าน 5 ล้านก็ยังซื้อขายกันแล้วท่านผู้ชมฮะฉะนั้น เหรียญ ครบ 75 ปีของการลูกเสือโลกมียอดจำนวนการผลิตออกมา 206,000 เหรียญ ท่านผู้ชมฮะเรามาพูดถึงราคาประเมินก่อนราคารับซื้อขายจริงในท้องตลาดบ้านเราเลย ราคาที่ประเมินไว้ท่านผู้ชมฮะนะ อยู่ที่เหรียญละ 900 1,000 สูงสุดนี่ราคาประเมินตามช่องทางหรือว่าหนังสือต่างๆสูงถึง 1,200 บาทเลยท่านผู้ชมฮะถ้าหากเปรียบเทียบกับยอดจำนวนการผลิตเนี่ยประปาว่าราคาสูงพอสมควรนะที่เล่นหากันมาแต่ก่อนๆแต่ปัจจุบันวันนี้ท่านผู้ชมฮะ ราคาตามท้องตลาดแล้วก็รวมถึงช่องประปานั้นก็ บอก FC ท่านผู้ชมนิดนึงว่าราคาประเมินกับราคาซื้อขายจริงนี่สวนทางกันนะฮะเนาะหลายคนก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วแหละนะทุกคนก็ต้องไปค้นข้อมูลกันอยู่แล้วว่าราคาสูงสุดของเหรียญนี้จะอยู่ที่ประมาณ 900 1,000 ถึง 1,200 บาทนั่นราคาประเมินจริงท่านผู้ชมฮะราคาประเมินเนาะราคาซื้อขายจริง ในช่องของประปาแล้วก็ท้องตลาดก็น่าจะอยู่กันที่ สูงสุดท่านผู้ชมฮะ ปะปาตั้งขึ้นมาเองเลยนะก่อนหน้านี้ปะปารับซื้อเพียงเหรียญละ400บ้างอะไรบ้างนะ ครั้งหนึ่งก็เคยน่าจะถึง500แต่ว่าช่วงนั้นเมื่อย้อนหลังไปหลายเดือนเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยราคาเหรียญก็ ค่อนข้างจะร่วงลงนะ เพราะเศรษฐกิจบ้างอะไรบ้างหลายๆอย่างนะ ก่อนหน้านั้นก็เคยรับซื้อ400ท่านผู้ชมฮะ ไม่ผ่านการใช้งานนะเดิมๆเนี่ย400ถ้าผ่านการใช้งานแล้วนี่บอกตรงท่านผู้ชมฮะนะก็ลดหลั่นกันลงไปนะถ้าสภาพแย่ที่สุดเนี่ยช่องประปาเคยรับซื้อเข้าเพียงเหรียญละ200พอสวยมาหน่อยก็250 300ท่านผู้ชมฮะพอสวยๆไม่ผ่านการใช้งานเลยเมื่อก่อนเนี่ยเหรียญละ400 บาท แต่ท่านผู้ชมฮะคลิปนี้ปัจจุบันวันนี้เอาว่าคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดเลยใครที่มีฮะ ป.ปลาจะลองดูเนาะจะลองดูทางด้านราคาอ่ะใครที่มีท่านผู้ชมฮะเหรียญ5 บาทที่ลึกวาระที่10ครบ75 ปีของการลูกเสือโลกไม่ผ่านการใช้งานป.ปลาให้เลยฮะเหรียญละ500 บาท500 บาท ลองดูท่านผู้ชมฮะ เนาะ ลองดูกันก่อนเอาราคาตรงนี้ก่อนถ้าหากราคา มีการขยับตัวขึ้นหรือว่า ถอยหลังลงยังไงแล้วเราค่อยมาคุยกัน คลิปนี้ป.ปลามาประกาศรับซื้อแล้วนะฮะ ท่านผู้ชมฮะสำหรับเหรียญ5 บาทที่ระลึกครบ75 ปีของการลูกเสือโลก ราคาเหรียญละ500 บาท โอเคเนาะใครที่มีก็สามารถติดต่อช่องของป.ปลาได้นะฮะเราจะขึ้นไลน์ไว้ทางหน้าจอค่อนข้างจะชัดเจนอยู่เรื่อยๆท่านผู้ชมฮะเนาะใครที่มีก็ติดต่อเข้ามาเลยติดต่อเข้ามาเลยเดี๋ยว ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้นยินดีรับซื้อเหรียญของท่านไม่ว่าเหรียญของท่านเหรียญนี้วาระนี้จะผ่านการใช้งานมาแล้วหรือไม่ผ่านเรายินดีตรวจสอบแล้วก็ประเมินราคา ตามสภาพผิวของเหรียญรับรองว่ามีเหรียญนี้ท่านได้ขายแน่ ดูคลิปแล้วก็ลองไปตรวจดูเหรียญของท่านดูว่าท่านมีอยู่หรือเปล่าสำหรับเหรียญนี้วาระนี้หรือใครที่มีเหรียญ5 บาทที่ระลึกวาระอื่นๆท่านผู้ชมฮะก็มีอีกประมาณ2วาระแต่ป.ปลาคงจะหยิบยกมาวาระเดียวก่อนนะเพราะว่าถ้าอยากรู้ว่าเหรียญไหนวาระไหนมีราคาประมาณไหนอย่างไรสามารถ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของป.ปลาได้นะมากกว่านั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ท่านผู้ชมฮะเนาะโอเคเนาะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ